สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาสูงสุข ปีใหม่กันแล้วนะคะ ด้วยการได้ฟังเพลงสวัสดีปีใหม่กันแล้วนักเรียนมีความรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกว่ามีความสนุกสนานครื้นเครงใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะเริ่มต้นปีใหม่กันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็เลยอยากให้นักเรียนได้มีความสุขในวันปีใหม่ซึ่งเราก็จะมีการอวยพรซึ่งกันและกันมีการ์ด ให้กันนะคะแล้วก็มีของขวัญให้กันเล็กๆน้อยๆไม่ว่านักเรียนจะ นำไปให้คนที่นักเรียนรู้จักหรือญาติพี่น้องแล้วก็เราก็จะมีการแลกของขวัญแล้วก็ให้ของขวัญกันนะคะหลังจบเพลงนี้นักเรียนรู้สึกว่ามีความสุขขึ้นมาใช่ไหมคะรู้สึกว่าเรามีความตื่นเต้นที่จะให้ถึงวันปีใหม่เร็วๆใช่ไหมคะวันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนมีความสุขนะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะนักเรียนสวัสดีปีใหม่ค่ะ